เอาละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ นะฮะ
นี่นะครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยยังมีอีกหลายข่าวที่น่าสนใจก็มีความคืบหน้าเรื่องของ หลังจากที่สปสช.ยกเลิกบัตรทองนะของ คลินิกแล้วก็สถานพยาบาลด้วยนะฮะ
ใช่
นี่ฮะ ในช่วงนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ เสื้อที่เราใส่นะฮะเสื้อที่เราใส่วันนี้เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะฮะ
ครับ
ไม่เหมือนกับอาทิตย์ที่แล้วที่เราใส่กันนะครับแต่มาจากโครงการเดียวกันนะ
ครับ
ครับ
ครับ WBG ฮะ Water is Life เป็นคอลเลกชันพิเศษที่ทางบริษัท ICC International จำกัดมหาชนผู้จัดจำหน่ายนะครับ Waco Aero BSC Lacoste จัดทำขึ้นเพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งมาจากการจำหน่ายสินค้าร่วมสนับสนุนมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์สนับสนุนโครงการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกเพื่อฟื้นฟูป่าต้นน้ำและกันไฟป่าป่าภูหลงจังหวัดชัยภูมิครับบริษัท ICC International จำกัดมหาชนก็ร่วมกับทาง มูลนิธิอุทกพัฒน์และจิตอาสารวมทั้งหน่วยงานราชการนะครับในพื้นที่เริ่มฟื้นฟูป่าภูหลงในจังหวัดชัยภูมิโดยเริ่มจากพื้นที่ป่าในเขตวัดป่ามหาวันของพระไพศาลวิสาโลพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมรอบๆวัดมหาวัน ที่เผชิญกับภัยจากไฟป่าในหน้าแล้งเป็นประจำทุกปีนะฮะบริษัทก็ขอให้ทางมูลนิธิอุทกพัฒน์เข้ามาศึกษาร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่และศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์ไพศาลเพื่อทำโครงการกันไฟป่าในเบื้องต้นถ้าทำให้ความชุ่มชื้นและป่ากลับมานอกจากกันไฟป่าได้แล้วก็จะเป็นการฟื้นฟูป่าภูหลงซึ่งเป็นป่าต้นน้ำของลำปะทาวเป็นกิ่งก้านต้นแม่น้ำชีสายเลือดหลักของชาวอีสานไปในตัวด้วยนะฮะเห็นไหมด้านหลังปกเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีน้ำคือชีวิต
ครับ
จะมีเขียนไว้เลยนะฮะที่อาร์มก็จะมีหมายเลข9ไทย
อ๋อ
เห็นไหมฮะ ตรงหน้าอกก็จะมีหมายเลข9ไทย
ครับ
วงกลมแล้วก็เป็นรูป เหมือนกับเป็นสายน้ำนี่ฮะคอลเลกชัน
ครับ
WBG Water is Life ได้แก่เสื้อยืดคือเนื้อผ้าผลิตจากเส้นใยคอตตอน 100% ฮะและเส้นใยโพลีเอสเตอร์ซึ่งผ่านกระบวนการผลิตเสื้อ1ตัวนะครับอาศัยการแปรรูปขวดพลาสติก 8-12 ขวดด้วยกระบวนการผลิตพิเศษนะครับซึ่งท่านจะไม่เชื่อเลยนะว่าใส่แล้วเนี่ย มันแทบจะดูไม่ออกว่ามาจากขวด
ใช่
และที่สำคัญนะมันนุ่มมากนะ
อืม
ใส่สบายเลยนะไม่มีความกระด้างเลยนะ
ใช่นี่ใส่เสื้อเนี่ยนะฮะใส่เสื้อเนี่ยเหมือนกับใส่เสื้อกล้าม
ครับ
เหมือนใส่เสื้อกล้ามผ้ามันแบบ
ระบายดี
ระบายดีมากนะฮะสุดยอดเลยฮะ
ครับ อืม
นี่ก็จะมี2เซตฮะเซตเสื้อโปโลผู้หญิงใน1เซตก็มีเสื้อยืดคอปกสีเทา1ตัวสีกรมท่า1ตัวพร้อมกระเป๋าผ้า1ใบราคาเซตละ990 บาทเซตที่2นะฮะเซตเสื้อโปโลผู้ชายใน1เซตก็จะมีเสื้อยืดคอปกสีเทา1ตัวสีกรมท่า1ตัวกระเป๋าผ้า1ใบราคาเซตละ990 บาทนะครับผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ขนาดใหญ่พิเศษก็มี2ดีไซน์นะฮะฟังมาที่คุณธีระก่อน
นี่อันนี้เป็นแบบสีเทาสวยนะฮะดู
ครับ
สวยงามเรียบหรู
ใช่
ผืนใหญ่นะแต่นี้ผมพับไว้
มีหมายเลข9 ไทยนะฮะอยู่ด้วยนะครับ
นี่ส่วนของฝั่งของผมครับเ
ของคุณ
ป็นสีเหลืองครับพื้นเป็นสีกรมท่านะครับ
นัทนะฮะ
ผืนนั้นก็สวย
ดูในจออาจจะเป็นสีเข้มนิดนึงแล้วก็รูปแบบดีไซน์เนี่ยจะเหมือนเป็นสายน้ำเลยครับถ้าเกิดกางออกมาแล้วแล้วก็มีตัวเลข9ไทยอยู่ด้วยในผืน เนี่ยนะครับ
นี่ท่านผู้ชมโทรศัพท์ไปตอนนี้ได้เลยนะฮะ
ครับ
ที่หมายเลข 02826 7988 นะครับ 826 7988 โทรไปได้ฮะ ท่านโทรไปตอนนี้ได้เลยนะฮะหรือท่านจะดูรายการเราจบแล้วค่อยโทรก็ได้ฮะหรือท่านดูรายการเราจบแล้วยังไม่โทรลืมไปแต่ได้ยังไม่เกินตีหนึ่งเห็นไหมโทรไปได้ฮะ
เฉพาะวันนี้นะฮะได้ถึงตีหนึ่งเลยนะฮะ
ใช่ครับเฉพาะคืนนี้นะฮะ เฉพาะคืนนี้นะครับอย่าลืมว่าทุกบาททุกสตางค์ในการจำหน่ายเสื้อโปโลเซตนี้แล้วก็ผ้าพันคอนั้น
ครับ
เรามอบให้กับทางมูลนิธิอุทกพัฒน์นะฮะ
ใช่ฮะ
ช่วยฟื้นฟูผืนป่าให้ป่าเนี่ยกลับมาเพราะป่ากลับมาแล้วก็จะเป็นแนวป้องกันไฟป่าไปในตัวนะครับที่ชัยภูมินะฮะช่วยกันนะครับ
ใช่
เอาละเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ